สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดพระบวชใหม่ค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทาง ชุด สิบหก คู่บนกันล่างพระบวชใหม่ งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ หลวงพี่ให้หนึ่งสองเนาะค่ะมาสองหนึ่งเนาะค่ะหลวงพี่ก็ย้ำอยู่ถ้าเป็นล่างเนาะค่ะจะมาตัวกลับเนาะค่ะก็มาสองหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเมื่อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่าจะมีตัวใดแน่เนาะค่ะคุณผู้ชม ชุด สิบหก คู่บนกันล่างเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปนะแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าจำเริญจำเริญ
อ่า
ที
อ่านะครับท่านผู้ชมเอางวดที่ผ่านมานะครับ ชุดสิบหกคู่ <coughs> นี่ครับ ชุดสิบหกคู่เน้นบนกันล่างนะครับผม หนึ่งสองมาสองหนึ่ง หลวงพี่ว่าถามมาล่างนี่ให้กลับตัวมาผม
กลับตัวที่พวกคู่นี่นะต้องเป็นตัวกลับมัน
อ่า
ค่ะ
จะหลายในเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
เพราะมันเป็นบนตรงๆนี่
อ่า
ถ้ามาคือมาตรงๆแม่น
ถ้าบนมาตรงๆ นะครับก็มาหลายงวดเลยเนาะ
ต้องกลับ แม่น
ครับผม งวดที่ผ่านมา
ถ้าล่างต้องกลับตัวมัน
ถ้ามาล่างจะมาตัวกลับพี่น้อง อันนี้ของงวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ มาหลักหนึ่งอยู่ครับหนึ่งสองมาสองหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม อืม งวดนี้ได้แล้วไหมครับผม
ได้แล้วเตรียมไว้ให้ละ
ได้แล้วท่านผู้ชม นะครับ งวดเขา
สี่คู่เน้นๆเลย
อ่าคือเน้นให้สี่คู่
สี่คู่เลย
อ่าซีเน้นให้สี่คู่
งวด ห้าคู่คือเก้าอะไรว่าเป็นตัวกันมันตัว
วงให้หาคู่หรือจังได
นี่ ห้าคู่
ครับ
แต่ตัวที่ ไว้ให้มันก็มีสี่คู่
ครับผมเอามาเบิ่งน้ำ
มีตัวกันมันตัวหนึ่งก็จะเป็นห้า
ครับมาเบิ่งน้ำหลวงพี่ท่านผู้ชม
กัน ดีตัวน้อยมัน
เอา โอ้คือเขียนเล่มหน่อยนะบาทหนึ่งวันเนี่ย
ไว้มันจะมืดแล้วเนาะ
เห็นหน่อยมันจังคัง
มันมืดเลย
เล่มใหญ่เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวผมจะได้ซื้อซื้อมาถวายใหม่อยู่ครับผมอ่าเดี๋ยวให้
มันมืดแล้ว
ครับมดเลยมั้งครับผม
แม่น
อืม อ่าที่ท่านผู้ชมเห็นชัดบอบอชัดเดี๋ยวบอเถาจึงจะเขียนให้ใหม่ได้พี่น้องเด้อ หนึ่งสิงหาคม อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตัวน้อยเนาะแน่
แม่นตัวน้อยแล้วคำบอกเขียนตัวใหญ่เลย
อ่า นี่ครับผมอ่ะเห็นบ่เดี๋ยวบอเถาจึงจะเขียนตัวใหญ่ให้ ท่านผู้ชม อ่าเขาไม่มูเห็นบ่เดี๋ยวได้ท่านผู้ชมเด้อ
เห็นอยู่
นี่ เดี๋ยวจังอ่ะให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนี่ครับชุดสิบหกคู่ เน้นบนกันล่างเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อนะครับมีแต่แม่ใหญ่มีแต่ อ่ารุ่นอ่า แม่ใหญ่เอ่อ แม่ตู้พ่อตู้ <laughs> ตาบ่ค่อยดีนะครับมีแต่รุ่นใหญ่เออมีแต่อ่ารุ่นสวครับผม มีหลักแปดครับหลักแปดหลักห้าหลักเจ็ดหลักศูนย์นะครับหลักแปดแปดห้าแปดเจ็ด แปดสองแปดหนึ่งหลักห้าห้าเก้าห้าสองห้าเจ็ดห้าหกหลักเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งหลักศูนย์ศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์แปด นะครับ ตัวเน้นห้าแปด เอ้ยแปดห้า แปดเจ็ดห้าสองเจ็ดสองศูนย์เก้า นะครับ สิบหกคู่บนตรงๆนะครับกันล่างถ้าล่างจะมาตัวกลับ นี่ครับถ้าเน้นสี่คู่นะครับหลวงพี่บอก แปดห้าเจ็ดสองศูนย์เก้าห้าสองกันบนคือแปดเจ็ดนะครับ นี่ครับผมหาคู่เอาของแม่หมูเห็นชัดบ่
เห็นชัดอยู่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนตัว
บ่มักแปดห้าก็เอาแปดเจ็ดเลย
ครับอืม นะครับ เอาชุดที่อ่าหลวงพี่ให้ต้องวดให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอีกอีกนะครับผม นี่ท่านผู้ชม
สองงวด
ชุดที่หลวงพี่ให้ต่องวดนะครับ เจ็ดสองก็ตรงกันอยู่ในนี้นะหลวงพี่นะ
แม่น
เจ็ดสองก็อยู่ชุดตรงกัน อ่า แต่ว่าหกเจ็ดนี่บ่มี นะครับในชุด
บ่มีเพราะว่าเป็นเลขล่าง
มันเป็นเลขล่างเด้
เป็นเลขล่างอ่า
มันเป็นหกหกมันอยู่ล่าง
เพราะว่าชุดนี้
คิดว่าหกก็อยู่ล่าง
ชุดนี้จะเป็นชุดสิบหกคู่เน้นบน นะครับกันล่าง
อันนี้มันสุดบน
อ่า
บนโดยตรง
<laughs> อ่าเดี๋ยวเบาเถาจะอ่าสื่อสมุนว่าถวายเอ่อ หลวงพี่ไม่ท่านผู้ชมเหล่มใหญ่นะครับเหล่มใหญ่อ่าเขียนเต็มแล้วหลวงพี่ว่า เดี๋ยวเบาเถาจะเขียนให้ นะครับท่านผู้ชม ฝันดีป่ะครับ หลวงพี่
ว้ายมันก็จักสิว่าจั่งใดแหละมัน มันบ่ฝัน
บ่ฝันดีครับผม
บ่ฝันคือเก่าแล้วว่าเลขที่เฮามันบ่ฝันบ่บ่ฝัน
บ่ฝันนะครับหลวงพี่เพิ่นจะให้แต่
งวดใดงวดใดก็บ่ฝัน
ครับ
ยอมความฝันผู้เจ้าอยากฝันอยู่มันหั้กบ่ฝันนะ
อืม ค่ะ <chuckles>
<laughs> จักเป็นแนวใด
บ่ฝันติค่ะ
อือบ่ให้คิดว่าสิฝันเห็นทั้งนั้นทั้งนี้ก็บ่
ครับหลวงพี่บ่ฝันพี่น้องเอาชุดตองหมวดคือเจ็ดสองนะหลวงพี่เนาะ
แม่น
ห้าเจ็ดสองท่านผู้ชม นะครับห้าเจ็ดสองหกเจ็ดสองเพราะว่าหลักร้อยห้ากับหก หลักร้อยห้ากับหก ห้ากับหกหรือห้ากับเจ็ดครับผม ให้ผมหากับเจ็ดดิครับหลวงพี่
เออห้ากับเจ็ดเอาห้ากับเจ็ดนั่นล่ะ
หากับเจ็ดมาครับผม
แม่นเพราะว่านี่มันเขียนผิดแล้วนี่
อืม อืม ครับหากับเจ็ด
อ่าเขียนผิดแล้วนี่
ล่างหกหกเจ็ด เอาเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้ท่านผู้ชม นะครับ เอฟ ซี อ่ะ เห็นบ่ <laughs> ตัวน้อยเนี่ยวันนี้เป็นวันพระนะหลวงพี่เนาะ
แม่นวันพระวันเข้าพรรษาอีกเนาะ
ครับญาติโยมเพิ่นกะ
อืม ญาติโยมก็หาทำบุญตั่วมื้อนี้
อ่าครับผม
จักว่าสิ อืมเข้านำกันก็บ่จักบาดนี้
มื้อนี้แม่ออกเพิ่นก็มาจำศีลพร้อมบ่เจ้าค่ะ
แม่นทำทั้งนี้
อืม
เริ่มเลยเด้เริ่มเข้าพรรษาเลยเด้
เริ่มเข้าพรรษาแล้วมื้อนี้
อืม
ค่ะ
แม่ออกเพิ่นก็มานั่นนี่คุปีดอก
ครับ
เพิ่นมา
ค่ะ
พักอยู่ที่เลยจำศีลวันพระ
อืม
วันพระมีแต่วันพระดอกเพิ่นมาจำศีล
อืม ค่ะ
หลักร้อยนี่เอาหลักร้อยนี่ห้ากับเจ็ดมาครับผม
เจ็ดแล้วอันนี้มันเขียนผิดแล้วนี่
อ่าห้ากับเจ็ดท่านผู้ชมเอา อ่า
เขียนกลางคืนตอนนั้นก็เลยพอมัน
ครับ มีหลักแปดนะครับแปดห้า แปดเจ็ด แปดสอง แปดหนึ่งนะครับ ห้าเก้า ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าหกนะครับ หลักเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งโอ้หลักเจ็ดนี่งามนะครับผม
งามเลย
ศูนย์สอง
มันก็งาม
ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์แปด โอ้ศูนย์ห้านี่มาอีกแล้วตัวครับผมเนี่ย
จังแหล้วมันมาตามสูตรเนาะก็บ่อยากลงแล้วมันมาตามสูตรแล้วบ่เขียนลงไปจั่งใด
มาตามสูตรที่ครับผม
มาตามสูตรได้บ่ได้แม่นสิอันนั้นเนาะก็เฮ็ดตามสูตรมัน
อ่า ครับ เอา
มันก็บ่อยากลงแหล้วมัน <laughs> มันมาตามสูตรเขียนลงไว้ไปนั่นแหละ
ครับ
น่ะเพิ่นยังตัวนี้บ่ให้เพราะว่า
หลักร้อยนี่ เน้นที่ห้าป่ะครับผม
เน้นที่ห้า
วงกลมที่แปดห้า แปดเจ็ด นะครับผมห้าสอง เจ็ดสอง ศูนย์เก้า
นี่ละดีงวดนี่งามมีแต่ตัวงามตัว
อ่า เอา อ่า
เฮ็ดได้งวดนี้มีแต่ตัวงามแน่
เบาเถาเขียนให้ตัวยังไงล่ะท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สิบหกคู่ นะครับ
หรือจะเอาสี่คู่นี่ก็ได้ตัว
อ่า หรือผู้ใดมักเน้นๆก็จะมี
อ่ามันน้อยๆเนาะมันน้อยสี่คู่นี่
อ่าสี่คู่นี่
อ่า
นะครับผม แปดห้าเจ็ดสองศูนย์เก้าห้าสองนี่ครับผู้ใดมักอ่า
อืม
สี่คู่นะครับ ถ้าชุด ตัดออกมาแล้ว นะครับจากชุดสิบหกคู่ เหลืออยู่สี่คู่
บ่ให้เน้น บ่ให้เน้นตัวอื่น
อ่าเหลืออยู่สี่คู่นะครับผู้ชม แปดห้าเจ็ดสองศูนย์เก้าห้าสองนะครับแล้วก็แปดเจ็ด นะครับกับตัวที่อ่า หลวงพี่ว่องไห้นะครับผมแปดห้าห้าสอง แปดห้าห้าสองเจ็ดสองศูนย์เก้านะครับตัวที่เน้นที่สุด
อืมเพราะมันเป็นตัวกันแปดเจ็ดนี่ทำไผบ่มักแปดห้า
อ่า งวดที่ผ่านมานี่ครับมาหนึ่งสองมาสองหนึ่งนะครับ ถ้าล่างนี่ให้กลับตัว
ล่างนี่ให้เป็นตัวกลับมัน
ครับถ้าบนตรงๆอืม
คือเก่า แม่นคือตัวกลับมันคือเอาไปล่างเลยง่ายๆบ่ต้องเอาไว้บนตัวกลับมัน
เอฟ ซี ว่าหลายคู่พี่น้องหลายคู่อยู่ได้อท่านผู้ชมเด้อสิบหกคู่
อืมหลายคู่แต่ว่าให้เลือกเป็นหลักมักหลักใด
อ่าให้เลือกลักเอานะพี่น้องหรือดูเปรียบเทียบเอาพี่น้องนะครับเพราะว่าถ้าสิบหกคู่นี่มันก็เยอะ
อ่า มันเยอะ
ครับผม
<laughs>
เลือกเอาหรือจะเอาตัวที่หลวงพี่เน้นให้พี่น้อง
อ่า มันเป็นหลักสิบหลักหน่วยอยู่แล้วนี่
อ่า ให้เลือกเอาท่านผู้ชมนะครับบ่แม่นว่าเอาหมดทั้งสิบหกหรือผู้ใดมักทั้งสิบหกก็เอาหมดทั้งสิบหกคู่เลยพี่น้องบนตรงๆแต่ล่างนี่ให้กลับตัวพี่น้องนะครับถ้าล่างนะครับจังเขาจะไปหาไอ้ลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่งพี่น้องศูนย์เก้าเขาก็ไปหาสลากกินแบ่งเก้าศูนย์
อืม
เจ็ดสองเขาก็ไปหาสองเจ็ดตั้งสี่แม่พี่น้องนะครับ
คำชอบกับบนคือบ่ต้องกลับเลยนะ
บนคือตรงๆถ้าล่างนี่
อืมคือตรงๆถ้าเอาไปล่างก็คือกลับเป็นตัวกลับมันคำอยากกลับ
ล่างนี่ให้กลับตัวเอาตัวกลับ พี่น้องนะครับล่างนี่ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งกับศูนย์เก้าเก้าศูนย์กับเก้าศูนย์พี่น้องเจ็ดสองเขาก็หยิบสองเจ็ด
อืม ล่างกับเป็นเก้าศูนย์นี่ครับแม่นศูนย์เก้าบน
อ่า ครับ เออเอานี่ครับชุดชุดที่หลวงพี่ให้เม็ดเดียวให้ต่องวดหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าเจ็ดสองนะครับล่างหกเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเจ็ดสองก็ตรงกันนะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อนะครับ
คำที่เอามืดนี่มันก็หลายอะเลี้ยวก็เดี๋ยวว่ามีเลขในใจอะนะเป็นลักในใจแล้ว
<laughs> เอา เดี๋ยวจังมาหาหลวงพี่เอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนท่านผู้ชมนะครับผมเอากราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่ได้พี่น้องเด้อ
อ่าสาธุบุญ
นะครับ อ่า
สาธุค่ะ
สาธุให้โชคให้มานให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยนะครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ